โอมรายมนต์ดลให้เธอรักฉัน หลงลืมคืนวัน มีเพียงฉันและเธอ
โอ้โหเพลงนี้นะชื่อว่าโอมจงมา
ค่ะ
จะบอกว่าคุณดาวเนี่ยประกาศกล้าวไว้เลยว่าถ้าเพลงนี้ไม่ปังจะเลิกร้องเพลงแล้ว เอาจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาฟังคำตอบกันว่าถ้าไม่ปังเธอจะลาวงการ
โอ้
แต่ว่าวันนี้นะคะร้านอาหารของเราปังปุริเย่วัตนาเบ้ไอโกะมากๆเพราะว่าร้านมาจากแพครี
ฮะ
ที่ไหนนะ
ตาคลี
ตาคลีเหรอ
ร้านเขาชื่อร้านปากหม้อปารีส
ตกลงปารีสจริงหรือเปล่า
เป็นชื่อที่ลูกค้าตั้งให้ดีกว่า ตั้งอยู่หน้าโรงหนังปารีสเวลาลูกค้าไปถามเขาก็ถามว่าไปกินปากหม้อที่ไหนหน้าโรงหนังปารีส
ปากหม้อปารีสปารีส
อะไรเงี้ยครับลูกค้า
เก๋ไก่เนาะเจอกันในต้มยำอมรินทร์วันอังคารที่ 29 กันยายนนี้ครับ
เย้
ที่ต้มยำอมรินทร์